เหล่า ny เฮ ณเดชน์ญาญ่าได้ฤกษ์แต่งงานแล้ว ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวคนล่าสุด ขอแต่งงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา สำหรับคู่จิ้นคู่จริงอย่างณเดชน์ญาญ่า และแฟนคลับนั้นต่างก็พากันลุ้นเรื่องฤกษ์วิวาห์จะเป็นวันไหน ซึ่งณเดชน์นั้นก็ได้เผยว่าเรื่องฤกษ์วิวาห์ได้วันเวลาแล้ว แต่ขออุบไว้ก่อน เพราะต้องดูเรื่องงานที่จะจัดในวันนั้น มีหลายฤกษ์ขอดูดูไว้ก่อน ยังไม่ได้ลดเรื่องงาน เพราะรับไว้หมดแล้ว ตอนนี้มีไอเดียอะไรก็เอามาแชร์กัน ก่อนหน้านี้ญาญ่าเองก็บอกว่าจะเปลี่ยนชุดในวันงานเยอะ ตัวเองก็จะเปลี่ยนเยอะตามด้วย เรื่องสถานที่ยังไม่แน่ใจว่าจะจัดกี่ที่ เราจัดเท่าที่จำเป็น คุยกันไม่มีขัดแย้ง ราบรื่นดี ยังไงเรา เอฟ ซี ก็ตั้งตารอคอยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ